ขณะนี้เราชื่อว่าเป็นผู้มีบุญแล้วเร่งสร้าง พระโพธิสัตว์เจ้าท่าน วันนี้ เทวโลกเทวดาเป็นนิรมิต ไฟสว่างไสวในพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีในเมืองมนุษย์ชาวพุทธเราทั่วโลก เตรียมเข้าพรรษา เตรียมการที่จะ ปฏิบัติศีลธรรมกรรมฐานอาตมาอยากจะ ให้โยมอย่างที่อาตมาว่านะให้โยมกลับไปบ้านตั้งแต่วันนี้มันพรุ่งนี้ วันนี้ก็ได้โยมเข้าพรรษาวันนี้โยมอธิษฐานแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสามเดือนนี้ข้าพเจ้าจะขอสมาทานรักษาอุโบสถศีลใครอยากจะเปลี่ยนภพจากผู้หญิงเป็นผู้ชาย นะคือว่า เราเกิดมามันทุกข์ใช่ไหม เป็นผู้หญิงนี่เป็นแม่บ้านเนี่ยมันเหนื่อยหน่ายเห็นโยมมาบ่นน่ะ โยมบ่นเยอะ นั่นก็ทำนี่ก็ทำนี่ก็ทำนี่ก็ทำโอ้ปวดหัว อาตมาก็ว่าเอออยากจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติให้รักษาอุโบสถศีลเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติให้มันเกิด เป็นผู้ชายที่จะได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดสันป่ายางหลวงแทนอาตมา เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินแล้วมาเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเอาคุณมนิตมาก็ได้เอ้าเออคุณประพันธ์ธีรสวัสดิ์อยู่กรุงเทพโน่นเออบอกให้มาเป็นเจ้าอาวาส เพราะว่านี่แหละคนบุญก็จะมาเชื่อมโยงกัน สอนกัน เหมือนกับ โยม ตั้งแต่ปีอาตมาจำได้ว่าปี สาม สามเจ็ดสามแปดเนี่ยปีนั้นมีเกิดฝนดาวตกใช่ไหม ประมาณนั้นสามแปดสามเก้าสี่สิบอะไรเนี่ยประมาณนั้นถ้านับเด็กอายุตอนนั้นนะมาถึงเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณยี่สิบยี่สิบห้าเนี่ยสามสิบไม่ถึง เด็กที่เป็นโพธิสัตว์เนี่ยที่เขาส่งลงมาเนี่ย เขาส่งลงมาเกิดแล้ว เขาส่งลงมาเกิดเกิดที่ไหนก็ไม่รู้ เป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ได้มาช่วยค้ำชูพระศาสนา คือตอนนี้มันเกิดมาก็เดี๋ยวเดี๋ยววงจรเขาจะไล่เข้าวัดเอง เทวดาเขาก็จะจัดสรรให้ คนนี้อันนี้ก็ตัวหนึ่งละนี่เนี่ยนี่ก็ตัวหนึ่งละอันนี้ อ่าอันหนึ่งเนี่ยอยู่เมืองแพร่เนี่ยปฏิบัติธรรมแล้วเดี๋ยวนี้เออปฏิบัติธรรมไปแล้ว มันจิตมันไปข้างหน้าแล้วมันไม่ถอยแล้วจิตผลคนที่มีบุญมันก็ชักจูงเอาญาติโยมเชียงแสนเอาโน่นนั่นนี่ชักจูงเมืองแพร่มาสร้างบุญกุศล เนี่ยนี่นี่ก็เป็นผู้ที่มีบุญอยู่แล้วชักจูงเอากลุ่มคนเข้ามาเมื่อเช้านี่ เมื่อเช้านี่คณะ คณะกรุงเทพคณะสามรถบัสนะ ที่มาเมื่อเช้านั้นก็เขาก็คือตอนเนี้ย คนที่มีบุญนะเขาจะจัดสรรกันเองโยมกลุ่มใครกลุ่มมันเขาจะไล่บอกรีบรีบรีบ รีบเร่งเข้าวัดเข้าวัดเข้าวัดรีบไปสร้างบุญกุศลเนี่ยเขาจะไล่แบบเนี้ย เด็กที่อายุยี่สิบกว่ากว่าไม่ถึงสามสิบเนี่ยตอนนี้เทวดาเขาลงมาเกิดกันเยอะเนี่ยเป็นหญิงก็มีเป็นชายก็มีก็เดี๋ยวศาสนามันจะดึงเข้าไปเอง มันจะเริ่มรู้สึกว่า เออเราเกิดมาทำไมเราอยู่เพื่ออะไรชีวิตเรามีอะไรเนี่ยเนี่ยเทวดาโพธิสัตว์ลงมาแล้ว นี่คือตั้งแต่ปีนั้นมาอาตมาจำได้ฝนดาวตกนั่นแหละไปนอนดูดาวตกบนบนดอยนั่นแหละที่มันเป็นแสงลงเป็นหาเป็นหานั่นแหละที่เขาเรียกว่าฝนดาวตกนั่นแหละ คนมีบุญลงมาเกิดเพื่อค้ำจูพระพุทธศาสนาอาตมาเชื่อว่า ถึงแม้อาตมาจะตายไปหรือ คนมีบุญในพระศาสนาครูบาอาจารย์จะลาลับดับขันไปอาตมาเชื่อว่า มันจะต้องมีคนบุญ เข้ามาสืบศาสนาต่อให้ถึง ห้าพัน พศ พุทธศาสนาของพุทธเจ้าโคตมะเราเนี่ยเป็นปัญญาธิกะ ต่อไปเนี่ยศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรสิ้น ห้าพัน ไปแล้ว พระศรีอริยเมตไตรจะมาเกิดเนี่ยต้องมีศาสนา แปดหมื่น ปี พระศาสนาอายุยืนมากเพราะว่าพระพุทธเจ้า ศรีอริยเมตไตรเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าที่ถึงพร้อมด้วยวิริยาธิกะ มีบารมีความเพียรมากทำบุญกับพระพุทธเจ้ามาเยอะสร้างบุญมาเยอะนี่ไง แล้วทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้พยากรณ์ตอนที่พระเทวทัตตกนรกนางจินจามนวิกาตกนรก ท่านพยากรณ์ว่า พระเทวทัตเนี่ยตอนที่จะสิ้นน่ะ ตอนที่จะจมลงไปในในเมืองนรกแผ่นดินสูบเนี่ยเอาคางเนี่ย กระดูกคางเนี่ยบูชาพระพุทธเจ้า ก็จะได้พุทธเจ้าพยากรณ์ว่าถ้า เมื่อสิ้นศาสนาของพระพุทธเจ้า ห้าพระองค์แล้วภัทรกัปนี้ก็จะมีพระพุทธเจ้าองค์ที่จะมาต่อไปในการข้างหน้าช่วงนั้นจะเป็นช่วงว่างศาสนา ช่วงว่างศาสนาจะเกิดพระปัจเจกพุทธเจ้า จะมี พระปัจเจกเกิดขึ้นพระปัจเจกนี่ไม่ใช่องค์เดียวนะคือตรัสรู้แล้วแล้วไม่สอนใครสอนใครไม่ได้เพราะบารมีไม่ถึงแต่มีเยอะ อย่างห้าร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยในเขาคันธมานก็คือที่อินเดียนั่นแหละในป่าหิมพานต์ ก็จะมาเกิด เป็นพระปัจเจกนะพระเทวทัตมาเกิดเป็นพระเจกปัจเจกชื่อว่าอธิสละอย่างนี้เป็นต้น อธิสระ ปัจเจกพุทธะสัมมาสัมพุทธะเนี่ย ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างพระพุทธเจ้าเรานี่ เพราะว่าบารมีไม่ถึงในช่วงต้องเกิดในช่วงที่ไม่มีพระพุทธเจ้าถึงจะเป็นพระปัจเจก นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้เนี่ยเห็นไหม ขนาดเรา ห้าพัน ปียังเหลืออีก สองพันสี่ร้อย กว่าปี ศาสนายังไม่จบจะต้องต่อพระศาสนาของพระพุทธเจ้า ศรีอริยะอีก แปดหมื่น พระเทวทัตยังจมอยู่ พระพุทธเจ้าตัดแล้วไม่มีไม่มีเป็นสอง พระพุทธเจ้าตัดแล้วไม่มีเป็นสองหมายความว่า พระเจ้าบอกว่าจะต้องมาเกิดเป็นพระปัจเจกเนี่ย ก็ต้องเกิดโน่นแหละช่องว่างเมื่อไม่มีพระพุทธเจ้าสอนโน่นแหละ ถึงจะพ้นนรกอะว่างั้นเถอะถึงจะพ้นนรก และทีนี้พวกเราเห็นบาปไหม เห็นคนทำบาปอย่างพระเทวทัตนางจินจามนวิกา พระเจ้า อาชาตศัตรูก็ตกนรกคู่พระเจ้าชาตศัตรูก็จะได้เป็นพระปัจเจกองค์หนึ่ง พุทธเจ้าพยากรณ์ไว้แล้ว ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเต็มบริบูรณ์แต่เป็นพระปัจเจกคือเป็น พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้และจบไม่สอนใครสอนใครไม่ได้ไม่มีบารมี นี่คือสิ่งที่รับรองได้ว่า พระพุทธเจ้าตรัสแล้วไม่มีสองไม่เป็นสองพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ ถึงจะเป็นพี่น้องกันห้าองค์เนี่ยก็มาทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์ไม่มาพร้อมกัน หมายความว่าไข่ห้าฟองเนี่ย มันเหมือนกับพวกเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นมิตรสาโลหิตเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้ววนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร มันน่าเบื่อไหมโยมขนาดเราทุกวันเนี่ย ยิ่งทุกวันนี้เห็นสังคมโลกเห็นคนไม่มีศีลมีธรรม โอ้มันมันเหนื่อยหน่าย เราสร้างบุญดีกว่า เชื่อพระพุทธเจ้า อย่างที่อาตมาว่า ยุคนี้วิทยาศาสตร์ มันเจริญสุดๆและสิ่งที่มนุษย์ทำมากับวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างคุณอนันต์โทษมหันต์ห้าสิบห้าสิบ และจะมาหันต่อไปก็คือ มันสร้าง มันสร้างนิวเคลียร์มาไว้ทำไมก็คิดเอาเองเถอะ มันว่าสันติภาพ โลกเนี่ยไม่มีหรอก คนมันตราบใดที่จิตมัน มันคิดที่จะแย่งมันเป็นใหญ่เนี่ยมันไม่มีทางที่จะ มันไม่มีทางที่จะลดลาวาศอกหรอกก็นี่แหละ พุทธเจ้าถึงบอกว่าคนนอกศาสนาจะต้องล้มหายตายจากเยอะแยะ เหลือแต่คนที่มีศีลเหลือแต่คนที่มีธรรม พวกเราเนี่ย สร้างบุญกุศลกันมาถึงขนาดนี้บารมีการได้ถวายประทีปโคมไฟ เราได้สร้างบารมีนี้แล้วแต่สิ่งหนึ่งอาตมาจะให้ก่อนที่จะเข้ากุฏิว่า พระเจ้าตรัสว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี สมถะนะเวลาเราปฏิบัติเนี่ย หรือให้ทานรักษาศีล สมถะภาวนามันไปไม่รอดเพราะมันไม่มีปัญญาจิตมันสงบอย่างเดียว มันไม่เกิดปัญญาปัญญาที่ว่าเนี่ยคือ ปัญญาที่ออกจากกิเลส โลภ โกรธหลงอิจฉาริษยานี่คือหัวใจที่พุทธเจ้าให้เราชำระ พุทธเจ้าไม่ให้ได้ว่าอย่างสมมติเราทำบุญเนี่ยมันได้ของมันเองที่จะรวยนะแต่เราไม่ต้องไปคิดว่าสาธุข้าพเจ้าขอ ทำบุญแล้วขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไม่ต้องพูดแล้ว มันได้ของมันเองแต่มันจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่ที่ทุน เราสร้างไปเรื่อยๆและดูคนที่ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มีทุกวันข่าวเขามาลง เก้าสิบล้านร้อยล้าน เจ็ดสิบล้านหกสิบล้านสิบห้าล้านสิบแปดล้านหกล้านไม่เหลือหมด เพราะสู้บุญไม่ได้ เรานี่แหละเราสร้างของเรา ทำของเราไปเรื่อยๆสะสมทุนบุญกุศล ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา เมื่อเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยทุกวันอย่างที่เรามาบอกให้ญาติโยมสวดอิติปิโสอย่างอย่างอย่างพูดไว้เมื่อเช้า ไอ้ลูกสาวคนหนึ่งเมื่อวานเนี่ยมันมาบอกว่าหนูขอให้หลวงพ่อเป็นพ่อหนูมันว่าอย่างนี้ หนูจะบวช หนูหายแล้วมันว่า มันเป็นหืด หอบนี่ตอนที่มันมามันหอบ หายใจฟอแฟ่ฟอแฟ่โยม แล้วก็ เป็นผื่นคันไปทั้งตัวมาเวียนห่มผ้าพระธาตุมาทำ ปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรสวดอิติปิโสวันละสิบเก้าจบกำลังวันพฤหัส วันครู มันก็สวดของมันเดี๋ยวนี้มันบอกว่ามันหายโดยที่ไม่ต้อง มากินยาเม็ดเดียวมันก็ไม่กินยาอ้าวแปลกไหมล่ะอ้าวโยมว่ามันแปลกไหม หลายคนทีเดียวที่มันเป็นน่ะมันหายแบบปลิดทิ้งปลิดทิ้ง เมื่อวานนี้มันขอตัดผมมันจับผมมันอย่างเงี้ยมันจับผมหลวงพ่อตัดผมให้หนูด้วย ผมจะเอา เอาเอาหนูจะเอาผมเนี่ยไปบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์มันก็ไปบวช ไม่รู้มันไปบวชไหนไม่รู้ อ่าแล้วแต่มันเพราะว่ามันอธิษฐานของมัน อย่างเงี้ยที่เล่าให้ฟังเนี่ย คือเราอาศัยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย อาตมาเมื่อเช้าเนี่ยอาตมา ตอนที่พาโยม วันนี้ผ้าก็เยอะ หัวชนหาง เออ หัวชนหางวันวิสาขะเก้าผืนจะมาจำได้วันนี้สิบสองผืนธัมโมสังโฆ ไม่มีที่เดินเลย แออัดยัดเยียดผลที่สุดทำไง เออต้องตัดละอย่างเงี้ย ข้างบนก็จะลงโยมใจอาตมารู้นะว่า ฝนจะลงแล้วเขาก็ถ่วงเวลาถ่วงเวลาไอ้คนทั้งล่างก็เดินไม่ได้จะทำยังไงก็แออัดกันเลยเมื่อเช้าเนี่ยญาติโยมก็เห็นแล้วต้องกระจายออกไปข้างนอกวงนู่นแหละเหนือวิหารนู่นน่ะ ดูดิผ้าสิบสองผืนมันน้อยสมัยไร เดี๋ยวปรากฏว่า พออธิษฐานสมาธิฐานฝน เทพยดาขอฝนอย่าตกตอนที่โยมนั่งอยู่เลยเพราะโยมนั่งมันไม่มีร่ม อ่ะ ขอฝนอย่าตกเลย ขอให้ อธิษฐานผ้าถวายผ้าเสร็จแล้วก็ค่อยตกเถอะ ก็เข้ามาในศาลาก็เรียบร้อยเลยอย่างที่เมื่อเช้าเราลงเต็มที่ของ ของท่านเลยท่านพิรุณก็เอาเต็มที่ นี่แหละ ญาติโยมทั้งหลาย สิ่งพวกนี้เราสร้างกุศลของเราเทพยดาฟ้าดิน ท่านรู้ของท่านเรามีบุญของเราเรารู้ของเรา สิ่งที่ เราได้สร้างไว้เนี่ยพระโพธิสัตว์ก็สร้างอย่างพวกเรานี่แหละ ขอให้เรานึกเนี่ยถ้าสมมติว่าเอางี้ การจะถึงพระนิพพานน่ะมันไม่ง่ายหรอก มันไม่ง่ายแต่ทีนี้ บารมีที่เราจะสร้างเนี่ยอย่างที่คำกรวดน้ำภาคเหนืออีทังทานะกัมมังอีทังศีลกัมมังอีทังภาวนากัมมังนิพพานปัจจโยโหตุขอการให้ทานของข้าพเจ้านี้เป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งพระนิพพานขอการรักษาศีลของข้าพเจ้านี้ให้ถึงซึ่งพระนิพพานขอการเจริญจิตภาวนาของข้าพเจ้านี้ได้ถึงซึ่งพระนิพพานเนี่ย หมายความว่า เราสร้างบารมี เราสร้างทานศีลเราไม่จบชาตินี้ไม่จบใครเป็นพระอรหันต์ยกมือขึ้น ไม่มีอะมีแต่อรตาหันเนี่ยเห็นหมดอ่ะเออเพราะฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยทำยากแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีครูบาอาจารย์ท่านก็ปฏิบัติมาแล้ว ทีเนี้ยขอให้เราทุกคนเนี่ยตั้งปรารถนา อย่าว่าเอาแต่ให้ทานรักษาศีลน้อยลงภาวนาเหมือนคนนอนวัดน้อยลง เพราะฉะนั้นเราหมั่นภาวนา ถ้าเราไม่สร้างบารมีเราไม่ลงทุนอ่ะมันไม่ถึงหรอกอย่าดีแต่พูดเราก็ต้องทำของเราด้วย เรามาพบกันเนี่ยอาตมาก็ อายุมันน้อยลงน้อยลงแล้วมันเหลือน้อยลง มันจะจากโยมวันไหนก็ไม่รู้แต่อาตมาก็บอกว่า สิ่งที่ให้ธรรมะแก่โยมนี่แหละกระตุ้นโยมอยู่ตลอดเวลาว่าขอให้เร่งสร้างบารมี ทุกคนเนี่ยอย่าติดอย่าแค่ทาน จงรักษาศีลจงเจริญภาวนา บุญที่ได้เกิดจากการรักษาศีลภาวนามากกว่าทานเยอะแยะไปหมด ถ้าเรารักษาศีลนะโลกเนี่ย จะมีแต่โน่นยุคพระศรีอาน สีดีงามง่ายอริยะแปลว่าประเสริฐ ศรีอริยะเมตไตร คือเมตตา ศาสนาของพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรที่จะมาข้างหน้า เป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าที่มีแต่ความเมตตา ในอริยบุคคลอันประเสริฐ หมายความว่าพระศาสนาของพุทธเจ้าศรีอริยะเนี่ยจะเป็นศาสนาที่ คนเนี่ยมีแต่เมตตากัน คนไม่มีตาบอดไม่มีหูหนวกไม่มีง่อยเปรี้ยเสียขาไม่มีปากแหว่ง คนทุพพลภาพคนจนก็ไม่มี มีแต่ต้นกัปปะลุขะ อยากจะได้แหวนหรือไปสอยเอาต้นกัปปะลุขะอยากจะได้ผ้าสบายหรือก็ไปสอยเอามาอยากจะได้แหวนได้สร้อยข้าวไม่ต้องไปหาไปหุง ข้าวโพดข้าวสาลีเกิดเองด้วยของทิพย์ นี่โยมยุคพระศรีอริยเมตไตร คนจะมีศีลมีธรรม คนที่จะไปเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรต้องเป็นคนมีบุญ เหมือนคนบังบด ตอนนี้เห็น เขาเอามาลงเนี่ยโยมหน้าพิศวงเหมือนอาตมาที่อาตมาธุดงค์อาตมาพบ เดินอยู่ดีๆหายเข้าไปในหินเลย เขามาลงแล้วเดี๋ยวนี้กล้องเดี๋ยวนี้มันแน่นะวิทยาศาสตร์มันก็แน่ตรงนี้แหละที่มันเห็นสิ่งลี้ลับ ลองดูเถอะ แถบกาญจนบุรีต่อพม่าเนี่ย บางบางบท สิ่งที่เรายังไม่รู้มันยังมีอีกเยอะแยะลึกลับเนี่ยมันยังมีอีกเยอะแยะเนาะ ว่างๆเอาอย่างนี้อาตมาขอแนะนำ วันไหนทุกวันว่างๆ ขอจดไว้ก็ได้ เปิดพิมพ์เสิร์ชเข้าไป เรื่องอัศจรรย์โลกใบนี้ของดอกเตอร์ฐานุพงศ์อดีตอธิการ อธิบดีกรมพละศึกษาเก่า อัศจรรย์โลกใบนี้แล้วฟังไป ท่านเล่าเรื่องราวต่างๆโอ้ ฟังไปแล้วนี่จะจะมี คติเยอะแยะเราจะว่าถึงเรื่องพวกนี้ได้หลวงปู่เทพโลกอุดรก็อยู่ในนั้น เรื่องบุญกุศลเรื่องบาปเรื่องกรรมฐานมันจะอยู่ในนั้น อลองไปศึกษาดู โยมอย่าลืมนะจดไว้เรื่องอัศจรรย์โลกใบนี้เอาไปเปิดเสิร์ชดู แล้วฟังไปเป็นตอนเป็นตอนตอนว่างๆไป เพราะนั้น วันนี้ญาติโยมได้มาร่วมกัน ในเวลาค่ำคืน อาตมาก็นึกว่าไม่มีคนแล้วก็ จะได้ไม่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 เทศแล้วที่ไหนได้โยมมาตั้งเยอะ ก็เลย เทศให้โยมฟังเพื่อให้เกิดอานิสงส์เกิดบุญ ว่า ปัญญานี่แหละมีแสงสว่างคือปัญญา ยังมี คำสอน ของพระพุทธเจ้าเหลืออยู่ในโลก แสงสว่างในโลกนี้ ไม่มีแสงสว่างใดเกินแสงสว่างแห่งปัญญาของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเรานี่แหละ ถ้าหากว่าศึกษาเข้าถึงพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว จิตเราเนี่ยจะสะอาดจิตเราจะสว่างจิตเราจะสงบเป็นพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในจิตเรานี่แหละ เพราะนั้นพรรษานี้ ขอฝากให้ญาติโยมหมั่นเจริญกรรมฐานภาวนา อาตมาก็จะแผ่เมตตา ตาม อาตมาได้ทำมาทุกปีอาตมาก็ทำของอาตมาอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น พรรษานี้ขอให้พวกเราทุกคนเอาบ้านเป็นวัด ถ้ามีโอกาสมาก็มาใส่บาตรตามปกติพระเราก็อยู่อย่างนี้แหละ อย่ามีเวลาอยู่ใกล้นี่เนาะอยู่กรุงเทพ ก็มาตามตามตามเวลาตามสะดวก แล้วก็โน่นอ่ะออกพรรษาแล้วค่อยพบกัน ออกพรรษาแล้วก็ค่อยพบกัน ก็เอาบุญกุศลมาฝากญาติโยมในวันนี้เป็นวัน อาสาฬหะวันพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์ เกิดพระพุทธเกิดพระธรรมเกิดพระสงฆ์แล้ววันนี้สมบูรณ์ อ๋อนี่เขาแจ้ง แจ้งยอดเนาะ ทอดผ้าป่าไฟฟ้าแสงสว่างผ่านทางไลน์ โอ เอ ในศาสนกิจครูบาอินทร์จำนวนหนึ่งแสน ห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบหกตังค์ไม่นับไม่รวมนี่นะไม่รวมนี่นะอันนี้ทางทางไลน์ โอ เอ ทางไลน์ โอ เอ ทาง ลูก ลูกสาวมันอยู่กรุงเทพไก่ไก่หนูมันทำอยู่ทางกรุงเทพอันนี้ก็ผ่านไลน์ผ่าน ผ่านทาง ไลฟ์สดผ่านทางช่องเนี่ยช่องอะไรก็ไม่รู้ เอ่อเนี่ย ก็ขอให้ญาติโยมที่ฟังทางบ้าน โมทนาสาธุแล้วก็ที่นี่เดี๋ยวก็จะให้พรพร้อมกัน แล้วก็ค่อยนับรวมกับอันนี้ ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล ที่ญาติโยมได้ สร้างมหากุศล ขอปัญญาคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณ แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอญาติโยมจงประพฤติปฏิบัติธรรม มีดวงตาใน ตาปัญญาตาเห็นธรรมนั้น ด้วยแสงสว่างแห่งปัญญาอันประเสริฐ ขอให้มีปัญญาเห็นพระไตรลักษณ์พระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตัง เห็นรูปไม่เที่ยงเห็นเวทนาไม่เที่ยงเห็นสัญญาไม่เที่ยงเห็นสังขารไม่เที่ยงและเห็นวิญญาณไม่เที่ยงตามกฎพระไตรลักษณ์ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงรู้ได้ทรงเห็นและจะดับทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นก็ขออำนวยอวยพรในวันนี้ ให้ญาติโยมทุกคนทั้ง ที่นั่งกันอยู่ในศาลาทั้งหมดนี้ และที่อยู่ทั้งบ้านและทั่วโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ในการทุกเมื่อทั้งปวง บุญทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่วันนี้ทำมาตั้งแต่ตอนเช้า บุญใส่บาตรถวายภัตตาหารบุญถวายดอกไม้ธูปเทียนแด่บูชาพระรัตนตรัย จนถึงเดี๋ยวนี้โยมได้นำดอกไม้มาบูชา พระรัตนตรัย ได้ถวายผ้าจีวรห่มพระธาตุจำนวนสิบสองผืนในวันนี้ทำประทักษิณเสร็จไปแล้วสองรอบทั้งรอบ บ่ายและรอบค่ำ ได้ปล่อยชีวิตปลาจำนวนสี่สิบชุดวันนี้ สองพัน กว่าชีวิตปลาได้ไป มีความสุขพ้นทุกข์ ได้ถวายซึ่งพระพุทธรูป ได้ถวายพระไตรจีวร ได้ถวายเทียนพรรษา ได้ถวาย ผ้าอาบน้ำฝน ได้ถวาย ผ้าป่าในวันนี้เป็นที่สิ้นสุด ขอกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้ จงเป็นพลวปัจจัยกลับไปตอบสนองให้ญาติโยมทุกคน แม้นยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพใดชาติใด คำว่ายากจนเข็ญใจยากไร้อนาถาทุกขตะลำบากใดบังเกิดมี จงถึงพร้อมด้วย มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและได้นิพพานสมบัติเป็นที่สุด เกิดมาภพใดชาติใดก็ขอให้ได้เกิดในดินแดนเขตแดนพระพุทธศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้ได้ล่วงเข้าถึงพระผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้ทั่วถึงทุกคนทุกท่านเทอญ